โดยในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ตามสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรสุนิสา ทาเคชิเงะ และกัลยาณมิตรกมลทิพย์ ทาคามิซาวะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม ในกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้มีบุญทุกท่าน นอกจากนี้สาธุชนยังได้ร่วมปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากวัดพระธรรมกายโทชิงิ ส่งต่อเรื่อยมาจนถึงวัดพระธรรมกายนางาโน่ และจะอัญเชิญต่อไปจนกว่าจะครบทั้ง 12 วัดของวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งลูกนิมิตมหาสมบัตินี้จะอัญเชิญมาเพื่อประดิษฐาน ณ อุโบสถบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายโทชิงิ ในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้ค่ะ